โอ้ย โอ้โห หลอกขวางกระบาล โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวสิบอกเสียเบียดันมันให้มึง เสียเบียด เสียเบียด ดันมันให้มึงเนี่ย ดันมันให้ FC มึงเนี่ย
มันแบบไหน
มันคือมึงหันน่ะ <laughs> โอ้สุดยอดเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอ้โห หลอกขวางกระบาล โอ้สุดยอดเลย เย็บเย็บ โอ้ยมึงเนี่ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ยักษ์ใหญ่ครับยักษ์ใหญ่ เสียง มาครับผมลุยกันต่อ กับ6050โอ้เสียงแม่ดูดันนี่ดีครับ ถ้าเป็นรถเล็กพวกรถพวกผมเนี่ย พวกเขา640ผมนี่ ดันดินเกียร์สองนี่ยังบ่ทันคันนี้เลยนี่ ถ้าเหยียบรอบ 1,500ใส่กันนี่ รอบ1,500คือรอบที่เอาไว้ดันดินนะครับผม มันกำลังมันสิบ่ตก ฟังเสียง โอ้ย โอ้ยยอด แล่นเร็วครับ เดี๋ยวสิบอกเสียเบียดันมันให้มึง เสียเบียด เสียเบียด ดันมันๆให้มึงเนี่ย ดันมันๆให้ FC มึงเนี่ย
มันแบบไหน
มันๆคือมึงหันน่ะ <laughs> โอ้สุดยอดเลย เอาเด้อ เอา จัดไปครับ รถเจ้าของที่จะได้กันได้ดอก เอามึงเสียเบียดดันมันๆให้มึงครับบัดนี้ ปกติมันก็บ่ได้ดันแห้งนะครับ แต่ว่าที่โซ่กำลังโซ่พลังทอ เพิ่นแต่งทอมาใหม่แต่กี้มันลั่นโพดบัดนี้เฮ็ดมันเงียบลงจักหน่อย มึงมันสิดังคือเก่าบ่ เอาแบบรอบประมาณ 1,500 นี่ล่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอ้โห หลอกขวางกระบาล โอ้สุดยอดเลย นี่ครับ นี่คือกำลังที่แท้จริงนะ มันมีเบิร์ดเดอร์จะบอกใคร น้ำหนักตัวเกือบ7 ตันนะครับนี่รุ่นนี้ รวมหางรวมมีดนะ แล้วก็รวมเวทด้วย ปาดโลก เอามาแล้ว เป็นไงครับ สับกระต่ายไอ้สับเต่าเนี่ยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไม่ต้องหยุดรถเลย โอ้ นี่แม่จะเป็นรถใหญ่ดันดิน ต้องดันจังซี่ จังสะใจนะพี่น้อง อู้ ของแท้แล้วครับวันนี้เจอของแท้แล้ว เดี๋ยวให้เพิ่นรูปตรงนี้ไปก่อน โอ้สะใจจริงๆ มึงบ่เบื่อแล้วครับมึงรถใหญ่นี่ดันดินนี่ หันดันแบบเต็มสูบขึ้นอย่างเมื่อกี้ดิ บ่รู้ว่าดันเกียร์ใดครับมันหลายเกียร์ซะเหลือเกิน โอ้ยใบมีดม้วนดินดีมากเลย ปาดโช แลนครับแลนเนี่ย แลนเนี่ยเร็วครับอีหลี เอาเบิ้ลเลยเบิ้ลเลย โอ้ย สะใจจริงๆ สุดยอดเลย ไม่ธรรมดา125แรงมานี่ แรงมาก โอ้ย ผมได้แล่น้ำเที่ยวอ่ะ สุดยอดอีหลีครับรุ่นนี้ หรือว่าแม่นดันขี้หมูขี้ม้าความเนี่ย ร่นไม่มีดอ่ะ แต่ว่าใบมีดยี่ห้อนี้ม้วนดินดีมากเลยครับ การันตีเลยครับ ฮะฟังเสียงไกลๆหน่อย โอ้โห108ว่าดันเร็วนะเจอขั้นนี้เข้าไปดิ คนละเรื่องเลย เอา นานแล้วครับผมที่ไม่ได้เห็น คันนี้ดันดินนะครับแบบเต็มรูปแบบเนาะ ดันปกติก็จะไม่ได้แล่นเร็วปานนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่รอบสูงปานนี้เพราะว่าเขาไล่เกียร์เอา อันนี้โชว์ประสิทธิภาพ ของแรงม้าหน่อย โอ้ย โอ้ย โอ้สะใจมากเลยครับ โอ้ ป๊อดมึงเนี่ยเรียนเร็วหัก เสียงเทอร์โบดังฮู้ฮู้เลย ครับผมคลิปนี้ ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ งดดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือทดสอบแรงม้าในการดันนะครับ ใส่รอบประมาณ 1,500 นี่ละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ